หลายคนใฝ่ฝันถึงชีวิตที่เรียบง่ายสงบสุขใกล้ธรรมชาติ
เราว่า
ชีวิตในชนบทนี่แหละ เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลย เราได้เจอข้อดีมากมายเลยนะ จากการที่เรา
ตัวเจ้าไปบ้านยายโก นั่นบ่ อืมจะเอามาฮอดอันนี้ กินกันได้ กินดูอร่อยได้เลย โอ้ลูกนี้ได้ หวานมาก ซุปกันทุกวัน แม่บังเขาซุปใช่ไหม โอ้ยอายซุป โทษ แจ้งกันดี เธอเอากันใจที่กับตี เออฉันบอกกันใจได้มาสิ ไม่มาจะเขา
เรามาเด็ดลิ้นจี่สดจากสวนนี่
ล้างให้ดีก่อน
พันจักรพรรดิ ไร่ผู้ใหญ่โบราณนะคะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
อืม
น้องอายมาพอแต่ว่าที่ทำ
นี่นี่
เราไม่ชิมหรอกเราชอบมันเนี่ยน้องพอตัด แม่กระจายแล้วตัดแล้วเอาแบบเออ บอก ตั้งแต่ตัดเสร็จหรือยังคะขอกันไกลหน่อยค่ะ ให้เอาต้นหวานตอนนี้ประวานที่เอาจะทำเองแล้ว นี่ว่าว่านที่เอาแค่ว่า
ตั้งแต่มากเลยนะ
เออที่เอานะ เอาแต่ไม่ยังไง สิบบาท ผู้ใดสนใจลิ้นจี่โลละยี่สิบนะ ไม่ดิ้นเลย ดึงหานี่ดิ ตัวที่เอานี่ก็ได้นะ
โฟส โฟส ไอ้จอย
ถ่ายตอนที่ตัดได้ฮะ